เมื่อแก๊งคนร้ายแอบถ่ายคลิปนักศึกษาแล้วนำไปลงสื่อออนไลน์ตำรวจหญิงสองคนจะตามหาตัวคนร้ายเจอหรือไม่สวัสดีค่ะอยู่กับหนังที่มีชื่อว่าคู่หูตำรวจหญิงเหล็กปี
ตำ สวัส
2019 ดูหนังเต็มเรื่องสามารถเข้าไปดูได้ที่ดูบอลดูหนังไม่มีโฆษณาคั่นตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่ผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นพ่อค้ายาเสพติดมีชื่อว่าซังดูแต่ทว่านักสืบหญิง
แต่
เธอมีชื่อว่ามียองก็ได้เข้ามาจับกุมตัวเขา แต่เขาก็มีลูกน้องหลายคน
แต่
จึงสั่งให้จัดการเธอซะ แต่ฝีมือเธอก็ไม่ธรรมดา จึงจัดการพวกลูกกระจอกลงไปได้อย่างง่ายดาย ส่วนซังดูก็ได้ใส่เกียร์หมาแล้ววิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต
และ
แต่ทว่าเขาก็ถูกเธอวิ่งตามจนเขาจนมุม เมื่อเขาถือมีดออกมาเพื่อที่จะหั่นเธอเป็นชิ้นๆ แต่เธอก็มีปืน จึงได้เล็งไปที่หนอนน้อยของเขา จนในที่สุดเขาก็ฉี่แตกและยอมจำนนทันทีระหว่างนั้นเองชายผู้ที่หลงใหลในกฎหมายเขามีชื่อว่าจีชอน
ระหว่าง เขา
เขาก็ได้ตกหลุมรักแม่สาวปืนโหดส่วนน้องสาวที่ได้ยินเสียงปืน
ส่วน
เธอก็ได้ขึ้นมาหาพี่ชายเธอมีชื่อว่าจีฮเยเมื่อเธอเรียนจบ
เธอ เมื่อ
เธอก็จะเป็นนักสืบเหมือนกับพี่สาวคนนั้น เมื่อเธอปราบพ่อค้ายาได้ เธอก็ได้เลื่อนตำแหน่งและได้รับใบประกาศนียบัตรเป็นรางวัล แต่ทว่าจีชอนว่าที่อัยการก็ได้มาบอกรักเธอ เพราะเขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่เจอครั้งแรก สุดท้ายทั้งสองคนก็แต่งงานกัน และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน หลังจากที่เธอมีครอบครัว เธอก็ได้ย้ายมาอยู่ฝ่ายรับร้องเรียนคดีแพ่ง มียองก็มีเพื่อนสนิท เธอมีชื่อว่าจางมี เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอที ส่วนคนนี้ เธอเป็นนักสืบมีชื่อว่าจีฮเย เธอได้แต่งตัวเป็นพนักงานต้อนรับ เพื่อที่จะปลอมตัวเป็นเหยื่อ เพื่อที่จะจับคนร้ายพ่นน้ำหมึกใส่ผู้หญิง ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายคนคอยสังเกตการอยู่รอบๆ ระหว่างนั้นเอง คนร้ายก็โผล่มา แล้วฉีดหมึกใส่ขาของเธอ แต่คนก็เดินเพ่นพ่านไปหมด จึงไม่แน่ใจว่าเป็นคนไหนกันแน่ ระหว่างนั้นเองมันก็มีชายคนหนึ่งเดินจดโน้ตอยู่ แต่เขาก็โมโหที่ปากกาดันเขียนไม่ออก จึงได้ทำการหักปากกาทันที แต่ทว่าหมึกปากกาที่เขาหักก็ดันกระเด็นไปโดนเสื้อของพนักงานต้อนรับ เธอก็โมโห จึงควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ จึงได้หยิบถังขยะแล้วเข้าไปฟาดเขาทันที สุดท้ายแล้ว เธอก็โดนหัวหน้าบ่นเพราะเธอไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ซึ่งผู้บริสุทธิ์ที่เธอทำร้ายก็คือพี่ชายของเธอนั่นเอง พี่สะใภ้เธอก็ได้บ่นให้กับน้องสามีว่าไปทำร้ายพี่ชายเธอได้ไง ทั้งสองคนจึงได้ทะเลาะกันไปมา สุดท้ายแล้วนักสืบจีฮเย เธอก็ได้ถูกทำบน และถูกย้ายมาอยู่ฝ่ายรับร้องเรียนคดีแพ่งกับพี่สะใภ้มียอง มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอได้มาที่ฝ่ายรับร้องเรียนคดีแพ่ง เธอมีชื่อว่าซอจิน แต่ทว่าเธอก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไร จึงได้วางมือถือทิ้งไว้ แล้วรีบออกไปทันที มียองก็คิดว่าเธอลืมมือถือ จึงได้หยิบมือถือวิ่งตามเธอไป แต่ทว่าซอจินก็ตั้งใจให้รถชนตัวเอง ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์จึงรีบเข้าไปช่วย แล้วเรียกรถพยาบาลมารับไปทันที แต่มือถือของซอจินก็ยังอยู่กับเจ้าหน้าที่มียอง และยังติดรหัสล็อกหน้าจอ แต่เจ้าหน้าที่จางมี เธอก็สามารถปลดล็อกได้อย่างง่ายดาย พวกเธอก็ได้เห็นคลิปหลุดของซอจิน จางมีจึงบอกกับพวกเธอว่าวิดีโอถูกแอบถ่าย แล้วนำไปเผยแพร่บนโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็มีหญิงสาวหลายคนตกเป็นเหยื่อของแก๊งอาชญากรรมแอบถ่าย บางคนอับอายถึงขั้นต้องจบชีวิตตัวเองลง จีฮเย จึงรับหน้าที่สอบหาข้อมูล เธอจึงได้มาสอบถามแม่ของซอจิน แต่แม่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับลูกของเธอเลย
เมื่อเธอมาสอบถามคุณหมอที่ดูแลคนไข้
คุณหมอก็บอกว่าพบสารเสพติดกับยาสลบอยู่ในเลือดของคนไข้ ระหว่างนั้นเองเพื่อนของซอจินก็ได้เข้ามาเยี่ยมเธอ จีฮเยจึงได้มาสอบถามเธอ จนได้รู้ว่าเธอกับซอจินไปเที่ยวกันที่ผับแห่งหนึ่ง พวกเธอสองคนก็เจอเข้ากับวัยรุ่น4คน ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นพ่อค้าขายน้ำหอม มีชื่อว่าจอง แต่เมื่อเธอไปเข้าห้องน้ำซอจินก็ได้หายตัวไป พร้อมกับวัยรุ่น4คนนั้นแล้ว ส่วนทางด้านมียองกับจางมี หัวหน้าแผนกก็สงสัยว่าจีฮเยหายไปไหน มียองจึงได้แถไปว่าจีฮเยท้องเสียอย่างหนักจึงไปเข้าห้องน้ำยังไม่กลับมา จีฮเยจึงได้กลับมาเล่าเรื่องที่เธอไปสอบสวนเพื่อนของซอจินมาให้ทั้งสองคนได้ฟัง ซึ่งผับที่ซอจินไปมีชื่อว่าเมธมีวัยรุ่น4คน และหนึ่งในนั้นเป็นพ่อค้าขายน้ำหอม จางมีจึงได้เจาะเข้าระบบกล้องจราจรแล้วดูคลิปย้อนหลัง เพื่อที่จะหาตัวคนร้ายที่ลักพาตัวซอจินไป จนในที่สุดเธอก็เจอวัยรุ่นกลุ่มนั้นพร้อมกับป้ายทะเบียนรถ แต่เมื่อมียองโทรไปตรวจสอบป้ายทะเบียนรถ เธอจึงได้รู้ว่าคนร้ายใช้รถป้ายทะเบียนปลอม จางมีจึงได้ดูเส้นทางของคนร้ายว่าพวกเขากำลังไปที่ไหนกัน แต่ทว่าหัวหน้าก็โผล่มาพอดี โดยที่มียองกับจีฮเยก็กลับไปนั่งทำงานตามปกติ จางมีจึงได้โดนหักไป3คะแนน เนื่องจากเธอเสียงดัง เมื่อรู้ที่อยู่ของคนร้าย จีฮเยจึงรีบไปทันที แต่ระหว่างที่เธอถามพนักงานชายเสื้อสีส้ม เขาก็ได้ทำกล้องร่วงหล่นลงพื้น เมื่อเขาวิ่งหนี เธอจึงได้วิ่งตามไปทันที มียองที่เป็นห่วงจึงได้ตามไปช่วยจีฮเย สุดท้าย มียองก็สามารถจับคนร้ายได้สำเร็จ แต่ที่ไหนได้ เขากลับเป็นซังดูพ่อค้ายาที่มียองเคยจับเมื่อตอนต้นเรื่อง แต่เขาก็ยังคงฉี่ราดกางเกงเหมือนเดิม เมื่อพ่อค้ายาถูกจับได้ เขาก็ได้ปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมแอบถ่าย แต่รู้ว่าพวกมันใช้ยาหลอนกล่อมประสาทผสมลงไปในขวดน้ำหอม มีชื่อว่าน้ำหอมวิเศษ เมื่อพวกเธอรู้แหล่งจำหน่ายน้ำหอมวิเศษ จึงรีบนั่งแท็กซี่ไปทันที แต่ทว่าพวกเธอก็เปลี่ยนเป็นชุดฮาวายเพื่อที่จะปลอมตัวเป็นลูกค้าทั่วไป ซึ่งแหล่งขายน้ำหอมวิเศษจะอยู่ที่ร้านสัก แต่ทว่าพวกเธอก็ต้องเป็นลูกค้าก่อน เธอจึงจะถามซื้อน้ำหอมจากเขาได้ สุดท้าย พวกเธอก็ไม่ได้น้ำหอม แถมยังโดนค่าสักไปตั้ง 150,000 วอน แต่ที่ไหนได้ พวกเธอก็เข้าร้านผิด เพราะร้านที่ขายน้ำหอมวิเศษ มันคือร้านแท็กทูต่างหาก สุดท้าย พวกคนร้ายก็รู้ทันว่าพวกเธอเป็นตำรวจปลอมตัวมา จึงได้นำพรรคพวกมาจัดการพวกเธอซะ จีฮเย จึงได้เทน้ำใส่ปลั๊กไฟ จนไฟในห้องดับลง แล้วป้ามียองก็ได้จัดการพวกนั้นลงไปได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็ได้นำพวกขายน้ำหอมวิเศษมาส่งให้กับตำรวจ เมื่อจีชอนรู้เรื่องจึงรีบมาหาภรรยาทันที แต่ทว่าตัวหัวหน้าแก๊งยังอยู่ พวกเธอจึงต้องไปจัดการต่อ โดยที่จางมีคอยหาตำแหน่งของหัวหน้าแก๊ง แต่ทว่าตำรวจนักสืบคนอื่นๆ ก็ได้มาส่งพวกเธอสองคนเท่านั้น พอพวกเขาไม่สนใจแก๊งกระจอกแบบนี้ พวกเขามีภารกิจที่สำคัญมากกว่า เมื่อพวกเธอพึ่งใครไม่ได้ จึงต้องลุยกันเอง พวกเธอได้มาที่ผับเพื่อที่จะไปหาวัยรุ่น4คน แต่ทว่าป้าที่อายุเกินก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ สุดท้ายก็เหลือแค่จีฮเย ที่ต้องทำภารกิจคนเดียว ซึ่งแก๊งอาชญากรรมที่จีฮเยตามหาคือวัยรุ่น4คนนี้หัวหน้าแก๊งมีชื่อว่าจอง
ก็ หัว
เป็นพ่อค้าขายน้ำหอมทว่าสายของพวกเขาก็โทรมารายงานว่าร้านสักถูกตำรวจหญิง2คนจับเข้าคุกไปหมดแล้ว
แต่ ซึ่งพวกเธอสองคนก็จะใส่ชุดฮาวาย
ระหว่างนั้นเองผู้หญิงชุดฮาวายได้เดินมาหาพวกเขาฮเยจึงได้หว่านล้อมพวกเขา
ผู้ ก็ จี
โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าพวกเขารู้เรื่องของเธอทั้งหมดแล้ว สุดท้าย เธอก็ถูกฉีดน้ำหอมแล้วสลบไปทันทีส่วนคุณป้ามียองก็ได้ยืนรอจีฮเยออกมาทว่าเธอก็เห็นจีฮเยถูกวัยรุ่นลากออกมาจากผับแต่เมื่อเธอจะไปช่วย
ส่วน เธอ แต่ เธอ แต่
เธอก็ถูกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งจะเข้ามาจัดการเธอป้าที่เป็นนักกีฬามวยปั้มเก่า
คุณ
จึงได้จัดการพวกเขาได้อย่างง่ายดาย
ส่วนจีชอนที่เป็นพี่ชาย
เขาก็เห็นน้องสาวถูกลักพาตัวไป จึงได้ขโมยมอไซค์ของชาวบ้านแล้วขี่ตามไปทันทีเขาก็ได้มารับภรรยาที่จะตามจีฮเยไปด้วยกัน
แต่ เพื่อ
เมื่อตำรวจรู้เรื่องของพวกเขา จองจึงจะปิดปากเธอซะ โดยการฉีดยาพิษให้กับเธอทว่าชายของเธอก็โผล่มา
แต่ พี่
แต่เขาก็พลาดท่า
ดันเหยียบรถเข็นล้มไปซะงั้น
ส่วนคุณป้ามียอง เธอก็ได้จัดการวัยรุ่น2คนลงไปอย่างง่ายดายทว่าเธอก็ไม่อาจสู้หัวหน้าแก๊งได้เนื่องจากเขาเป็นแชมป์คาราเต้มาก่อนเธอจึงได้โดนเขาอัดจนน่วม
แต่ เธอ เนื่อง เธอ เมื่อที่นี่ถูกเปิดโปง
พวกแก๊งวัยรุ่นทั้ง4คน
จึงได้หนีไปจากที่นี่
และทำการเผาที่นี่ทิ้งซะโดยทิ้งพวกเขาทั้ง3คนให้ตายไปกับกองเพลิงพวกเขาทั้ง3คนก็ได้ทำการถูเชือกจนขาดและหนีออกมาได้ทัน
โดย แต่
ก่อนที่จะถูกไฟเผาคอกตาย
เมื่อจีฮเย
กลับมาที่กรมตำรวจก็เห็นตำรวจผู้ชายดีใจได้เลื่อนตำแหน่งเพราะปิดคดีใหญ่ๆได้ทว่าจีฮเยก็รู้สึกผิดหวังกับกรมตำรวจนี้ที่มุ่งเน้นแต่ผลประโยชน์มากกว่าการรับผิดชอบที่มีต่อประชาชนเธอจึงได้ปากุญแจใส่ทีวี
เธอ ที่ แต่ เธอ
และก็บ่นให้กับพวกเขา จนในที่สุดสารวัตรก็เห็นใจจีฮเย จึงได้สั่งการให้ตำรวจทุกนายจับกุมแก๊งอาชญากรรมแอบถ่ายทั้งหมด
ตาม ทุกหน่วย
จึงได้ประสานงานกันทั้งหมดเพื่อที่จะหาตัวคนร้ายในที่สุดพวกเขาก็รู้ตำแหน่งของคนร้ายสามารถจับคนร้ายได้2คน
จน จึง
แต่ก็ยังเหลือคนร้ายอีก2คน จางมีก็เห็นรถของคนร้ายติดไฟแดงอยู่
จอด มียองกับจีฮเย
จึงได้ขับรถพุ่งชนทันทีว่าคนร้ายก็ยังไม่เป็นอะไร
แต่
จึงได้ขับรถหนีตำรวจคนร้ายก็ขับรถมาเจอทางตัน
แต่ ป้ามียอง
จึงได้จัดการคนร้ายไปได้อีก1คนนั้นป้ามียองกับจีฮเยได้ต่อสู้กับหัวหน้าแก๊ง
จาก ก็
แต่ป้ามียองก็พลาดท่าถูกคนร้ายจับตัวเอาไว้สามีที่ตามมาจะเข้าไปช่วยภรรยาทว่าฮเยก็ได้ใช้โอกาสนี้เตะมีดออกจากมือของคนร้ายป้ามียองก็ได้จับคนร้ายทุ่มลงไปที่พื้นและจับกุมตัวคนร้ายได้
จาก ก็ แต่ จี แล้ว และแล้วพวกเธอ
ก็สามารถปิดคดีนี้ได้สำเร็จ
แล้วหนัง
ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ